ดิฉันนางสาวเกวลิน เขียวชอุ่ม รหัสนิสิต 65100180 วันนี้จะมาแนะนำแอป CapCut ค่ะ ขั้นตอนแรกเราเปิดเข้ามาแล้วก็เพิ่มวิดีโอเข้าไปเลยค่ะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ เราสามารถปิดเสียงได้ แถบข้างล่างจะเป็นแถบเมนูสำหรับการใช้ตัดง่ายๆนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะมาสอนตัดคัดชนง่ายๆนะคะ ตัดคัดชนเสร็จกดเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นการใส่แสงหรือ overlay ต่างๆค่ะ วันนี้เราจะเลือก overlay แสงสว่างนะคะ มีให้เลือกหลายแบบมาก แล้วแต่เราชอบเลยค่ะ ว่าใครชอบคลิปประมาณแนวไหนค่ะ ค่ะ พอเราเลือกมาแล้วมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะคะ ลองกดเลื่อนดูก่อนก็ได้ค่ะ นี่ก็จะเป็น feel นี้ค่ะ เราสามารถคัดชนได้ทั้งคลิปเลยนะคะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนรูปแบบได้ค่ะ ต่อไปคัดชนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาสอนเพิ่มความเร็วค่ะ แล้วก็สามารถลดความเร็วได้ค่ะ ของคลิป เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ อันนี้คือเรากดเพิ่มความเร็วให้ดูนะคะ ต่อไปจะเป็นลดความเร็วค่ะ ลดความเร็วก็จะได้เป็นอีกคลิปหนึ่งเลยนะคะ พอทำเสร็จเราสามารถกดออกมาแล้วกดไปที่เอฟเฟกต์ค่ะ เอฟเฟกต์วิดีโอนะคะ จะเป็นแสงหรือว่าเป็นลูกเล่นต่างๆค่ะ เราสามารถเลือกได้เลยค่ะ เอฟเฟกต์ที่เราเลือกมาวันนี้ก็คือแสงรั่วซึมค่ะ ก็จะได้เป็น feel อบอุ่นค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ง่ายๆค่ะ ต่อไปเราจะมาสอนเพิ่มเพลงในคลิปกันนะคะ เพื่อแบบเป็นดนตรีคลอๆค่ะ จะมีหลากหลายเพลงให้เลือกค่ะ วันนี้เราจะเลือกเกี่ยวกับการเดินทางค่ะ เราก็เลือกมา1เพลงเพลงไหนก็ได้ค่ะ พอเราเลือกเพลงเสร็จเสียงก็จะไปปรากฏในคลิปค่ะ ต่อไปเราจะมาสอนใส่ฟิลเตอร์นะคะ ฟิลเตอร์มีให้เลือกหลายแบบมากค่ะ วันนี้เราจะเลือกเป็นแบบ feel ภาพยนตร์หน่อยนะคะ สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลย ปรับความเข้มความชัดได้ค่ะ ต่อไปเราจะมาสอนใส่ข้อความกันนะคะ แล้วก็พิมพ์ข้อความไปเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาเลือกฟอนต์กันนะคะ ฟอนต์จะมีให้เลือกหลายแบบค่ะ วันนี้เราจะเลือกเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ยังสามารถที่จะใส่เอฟเฟกต์ให้กับตัวหนังสือ ใส่ภาพเคลื่อนไหวได้ค่ะ อันนี้คือภาพเคลื่อนไหวที่เราเลือกนะคะ เราสามารถปรับความเร็วความช้าได้ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยนะคะว่าเป็นยังไง